บูบะออกไปพวดอ่ะไม่ กอดก็ลุมกลุ่มกับพี่น้องโอ้หอมครับพี่น้องครับ
แม่นหลงเป่า
สุดยอด ครับ
สม
หอม
สมเกินบ่
บอก อืม สวัสดีครับมิตรตัวแดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับบัดนี้เบ้ออลังการงานสร้างครับพี่น้องสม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 ครับพี่น้องสมไม้มันศิลป์ที่ว่าสาวปุยจุภาครับพี่น้องมาเนี่ย โอ้โหเพีย
สมตอน
ห่อละเคืองลูกผมเนี่ยพี่น้องครับเป็นธรรมดาเด้พี่น้องครับพ่นแกออกมาพี่น้องครับ ฮะ เฮ็ดแต่สองโมงเช้าเก้านาฬิกาบนพี่น้องครับ นั่งข้างดังแป้งแกได้เลยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ ออกมาแล้วครับบู บูบะออกไปพวดอ่ะไม่ กอดก็ลุมกลุ่มกับพี่น้อง จุดแม่พ่นโจโก ฮะ
ใส่น้ำแล้วมันก็สิเป็นแล้ว
มัน แม่นเพียลูกโดดพี่น้องครับเพีย โอ้โห เบิ่งห่อห่อที่สองครับพี่น้องครับว่ามันสีแข็งมันสีแกนคือกันบ่ โอ้ยางนะพี่น้องต้องหัดให้มันแน่นครับหัดแน่นๆให้น้ำมันซึมออกครับถือว่าเป็นสมนะเด้อพี่น้องครับ ลงคนมาเห็นน้ำย้อยปกปกโอ้มันบูดก็สิว่ามันบ่บูดดอกครับพี่น้องสมครับ
มันเป็น
แม่มันเป็นครับมันบี น้ำข้าวน้ำหยังออกมันจะเหลือแต่น้ำหอมหอมซึมซับน้ำกระถอกน้ำกระเทียม พวดเฮ้ยอลังการงานสร้างครับพี่น้อง ผักบ้านๆเฮาน่ะบักลิ้นฟอกลิ้นฟ้าครับพี่น้องครับนี่บักกอกบักแข้งบักกอกบักเขียลูกโดดเบ้อมาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ มาครับพี่น้องครับกูกาออกมาครับสองหอยเงินเน้นครับพี่น้องครับ โอ้ อลังการงานสร้างครับ เสียงคือฝนตกลิ้นนะพี่น้อง
ก็เรียน
บึบบับแกง่ายกันออกมา อืมคนแขนโจโก ลูกโดดครับพี่น้อง โอ้หอมครับพี่น้องครับ
แม่นหลงเป่า
อืม
สมพอดีบ่
สุดยอด ครับ
สม
หอม
สมเกินบ่
บอกพอดี เฮ้ย
เอ็นข้อยก็บ่ได้เอาออกข้อย
แซ่บผักแซ่บแน่แต่
เอาใส่กันหมดเลย มันยังได้หลาย
โอ้โหโอ้โหแซ่บ ยอดดักลมอยู่นี่เฮ็ดยามใดยามนั้นพี่น้องครับบ่มีผิดหวัง สาวปุ้ยอยู่ผักครับ อือ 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 อืม แซ่บนัว ว่า ผมต้อนพี่น้อง อืม คักเนี่ยเฮ้ย นี่เฮ็ดจังซี่อย่าเฮ็ดจักเที่ยเด้อบัดนี้
ว่าฉันจะสิอ้วนติปุ้ยข่อยเฮ็ดแนวกินแซ่บก็ต้องยอมรับ
อื ม แซ่บคักแซ่บแหน่เงือคือตั้งฝ่ายเห็นแต่ ขาเทวดากับนางฟ้าพี่น้องเอ้ย ล้างๆอยู่ อืม
ฝนตกในบ้านเป็นปี
ฝนตกลิ้น สิ่งงามเลยพี่น้องเนี่ย อืม ดูด มาเด้อ สมองสุบอล แมงนอกแมงหน้ากรุงต่อกรุงเทพครับ ไปกินสมน้ำบ่าวปุ้ยจุ๊ผักได้เนี่ยฝีมือ สาวปุ้ยจุ๊ผักครับ โอ้ นี่สีงามแดงตรงอ่ะ กินข้าวแซ่บยังดังไฟอูดกันนี่นะ
ฮะเอฟเฟกต์เนาะ เอฟเฟกต์ละครเจ้าเคยเห็นปะ
ละครละคือหูดังซ้อมเลย โอ้ย เอาลงไป เอาเลยความสุข
เอฟเฟกต์ละคร
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เอฟเฟกต์แบบว่า นางฟ้าสิลงมาอันไหม เทวดาลงมา เหมือนอันควันอัน แบบว่าก้อนเมฆลงมา
อืม ไม่ถือควันอย่างนั้นแล้ว
มันเป็นญาติสิออก
นี่ถือควันแล้วบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าเดี๋ยวมันกระลุกดอก
อืม เอาฟืนใส่ลูกแห้งก็อันขวดคากก็เก่าเดียว
เปิดเฝ้าเปิดข้าวเดียวล่ะ
เอ้ย เดียใจแห้งแต่พี่น้องเอ้ย อืม
เดี๋ยวลุกแล้วลุกแล้ว เดี๋ยวมากินซูก็ได้ เห็นว่าไม่เอกเขากินเขา ผู้หายควนหนีผู้ดีควนใส่อยู่เนี่ยลูกลอยปุ้ย โอ้เราเด้อ
โอ้ย
นั่นเห็นว่าเศร้าหรอ
ตัดกำลังกันเลยเนาะ
เศร้าแล้ว
หึ
กินเลย
ผมบ่ได้เศร้ากินนักเดียวหรอก ทางไฟอูดกันพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันควนที่บ่ไปฝุ่นมันย้อนความผู้ดีเจ้านั่นล่ะ
นางฟ้าที่ลงมาสิ
แมน เจ้าเอิ้นหาเทวดานางฟ้าเนาะ
อืม
เป็นที่ก้อนเมฆลงมาจังซี่ล่ะ
ขี่ก่อนเมฆบ่เราขี่รถตู้ติ
ก้อนเมฆ เอา
อืม
เอาไปทางหนึ่ง
ทางหนึ่งเคียงตัดหญ้ากับคันเร่งข้างแล้วพี่น้อง เอาแล้วบรรยากาศ เอาน้ำลงไป อืม
เล่นค่ะ
บ่เศร้าก็ถิ่มลงน้ำบ่ อืม
เม็ดหรอ ขั้นเล่นแล้วค่ะ ปุ้ยจะตำบักหุ่งหันมันเฮิมบ่
เพิ่ม
โอ้นี่หัวมันเหลือง
เสียงฝน
อยู่ไส
เฮ้ย
โอ้ยไป
ว่าอ่อนซ่อนควรพี่น้องเลย คักพี่น้องครับแซ่บ อืม ฝนเนี่ยตกมาหอดพี่
ฝนตกลงพุ่นนี่สิ เดี๋ยวมีฝนอยู่
มาแล้ว
มาเลยก็ต้องย่านไต่ป่าย่านตกไปเศร้าหน้า ไต่สังกะสี
โอ้ครับพี่น้องเอ้ย
กลับไปกลับมาได้ที่บรรยากาศ กลับขึ้นมาแล้วเศร้าข้างกันเลย
เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ Thank you.